อยากฟันสวย มีสุขภาพช่องปากที่ดี การจัดฟันอย่างเดียวไม่พอหรอกนะคะ การดูแลสุขภาพช่องปากควบคู่กันไปก็สำคัญค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักวิธีการดูแลสุขภาพช่องปากที่ถูกต้องสำหรับคนจัดฟันกันค่ะ หนึ่ง ใช้แปรงสีฟันสำหรับคนจัดฟัน เพราะหัวแปรงได้ถูกออกแบบมาให้เข้าถึงช่องปาก ช่วยปัดเศษอาหารที่ติดอยู่ตามเหล็กดัดฟันได้มากยิ่งขึ้นค่ะ สอง เลือกใช้ยาสีฟันและน้ำยาบ้วนปากที่มีฟลูออไรด์ เพราะจะช่วยป้องกันฟันผุ สาม แปรงฟันให้ถูกวิธี เพราะสำหรับคนจัดฟัน การแปรงฟันให้ถูกวิธีนั้นสำคัญมาก หากแปรงไม่ถูกวิธีอาจมีเศษอาหารติดค้างตามซอกฟัน หรือซอกเล็กๆบริเวณเครื่องมือจัดฟัน เป็นเหตุให้แบคทีเรียก่อตัว และเปลี่ยนเศษอาหารเหล่านั้นเป็นคราบฟัน ถ้าหากปล่อยไว้นานก็จะทำลายผิวฟัน เกิดปัญหาฟันผุ มีกลิ่นปาก และเหงือกอักเสบได้ค่ะ แล้วต้องแปรงฟันยังไงเหรอคะ วิธีการแปรงฟันสำหรับคนจัดฟันมีดังนี้ เริ่มจากแปรงวนรอบบริเวณเครื่องมือจัดฟัน คือการแปรงบริเวณแบล็กเก็ตและลวดจัดฟัน วางขนแปรงบนแบล็กเก็ต ขยับและหมุนขนแปรงวนรอบๆเหล็กจัดฟัน ในช่วงสั้นๆอย่างน้อย ห้า ครั้งต่อซี่ ต่อมาแปรงด้านนอกของฟัน โดยการวางขนแปรงที่บริเวณคอฟัน ให้ขนแปรงจรดขอบเหงือก และทำมุม สี่สิบห้า องศากับแนวแกนฟัน ขยับขนแปรงไปมาในช่วงสั้นๆ และปัดขนแปรงไปยังปลายฟัน แปรงด้านนอกเสร็จแล้วก็มาต่อกันด้วยการแปรงด้านในของฟัน ขยับขนแปรงไปมาตามแนวฟัน วางขนแปรงที่บริเวณคอฟันทางด้านใน ให้ขนแปรงจรดระหว่างขอบเหงือกและคอฟัน ขยับขนแปรงไปมาในช่วงสั้นๆ และปัดขนแปรงไปยังปลายฟัน สุดท้าย ขยับแปรงเข้าออกตามแนวฟันกราม เพื่อแปรงฟันด้านบดเคี้ยว วางขนแปรงบนด้านบดเคี้ยว ขยับแปรงเข้าออกตามแนวฟันกราม เพื่อทำความสะอาดด้านบดเคี้ยวของฟัน สี่ หลังแปรงฟันเสร็จแล้วก็ต้องแปรงลิ้นด้วย เพราะอาจจะมีคราบอาหารติดอยู่ตามปุ่มลิ้น ทำให้มีกลิ่นปากนั่นเอง ห้า ควรใช้ไหมขัดฟัน เพื่อช่วยกำจัดเศษอาหารที่ติดตามซอกฟัน และติ ติดตามเครื่องมือจัดฟันได้อย่างทั่วถึง หก อมน้ำเกลือหลังแปรงฟัน เพื่อช่วยยับยั้งแบคทีเรียในช่องปาก ฆ่าเชื้อโรค และยังรักษาแผลร้อนในในช่องปากได้ด้วย เจ็ด หมั่นตรวจเช็คฟันผุทุก หก เดือน แนะนำให้ขูดหินปูนร่วมด้วย เพียงเท่านี้เราก็มีฟันที่สวย และมีสุขภาพช่องปากที่ดีได้แล้วค่ะ